ระยองไม่ได้มีแต่ทะเลเด้อ คาเฟ่ก็ดีจ้าวันนี้อยู่ที่ BUA TERRACE ตกแต่งด้วยไม้ไผ่ทั้งหลังมีประมาณ 3 ชั้นด้วยกันจ้า เปิดออกมาแท้เด วิวสวยมาก นี่จ้ะ มีบ่อน้ำ มีปลา สามารถให้อาหารได้นะ แต่ไม่ใช่บ่อปลาตรงนี้นะจ๊ะ เอาละอาหารมาแล้ว เดี๋ยวไปดูกันวันนี้เราสั่งอะไร เครื่องดื่ม จัดมาจุกๆค่ะ เน้นสีจ้ะ รสชาติเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาเป็นว่าอร่อยทุกอย่าง ตัวนี้เป็น น่าจะเป็นอัญชันนะจ๊ะ ใส่มาร่วมกับส้มหลายอย่างเหลือเกิน มัทฉะกับส้มเหมือนกันจ้ะ ส่วนตัวนี้เหมือนเอาต้มยำจ้ามาใส่ในแก้ว แปลกหน่อยแต่ว่าอร่อยดีนะจ๊ะ ทั้งหมดผสมโซดาจ้ะ สดชื่น ร้านนี้จริงๆขึ้นชื่อเรื่องเมี่ยงนะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีจ้า ส่วนใครอยากให้อาหารปลาก็ได้เช่นกันค่ะ 20 บาทเท่านั้นเอง มีปลาจริงๆนะตรงเนี้ย ดูสิ ดูสิ มีปลา